สบายดีค <Bye đi. S 1> ุณน่ะสาวเลิกเงยนมาวัน <hari> น oh. ี้เฮาทำเครื่องมาแต่เสียงขวางมันดดด้วนหูวบอมมาอย่างนี้โอ้เดี๋ยวมารอรุ่นเบิ้งเนาะมาไม่อย่าง อ่าโตอู้ยๆตบมันสิบ่ตอดว่ะตอดเนาะเอ้าโอ้ย่ามันตัดบ่หัย่าบ่โลตะนั้นคือมากดูบ่ตัดติบ่ตอดล่ะติเมลีละตบตอละเรามใจบ่อดูดิโอ้งามเลยอันนี้เจ้าเอิ้นตอยง ตัวอย่างนอะตืมสื่อไหมคะพบอบริเวนตัวขุมแล้วก็บบริเวตัดานอีกตัหนึ่งเปนตัอย่างคนแหละตัขุมอ่ตานช่เป็นเดยานเนาะเดยามตอดโอ้เลขสิบบอกสมบอกมือนี้ฮะ มนุษย์ว่ากระหายหน้าหายตาไปโดดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้อยู่เฮี้ยยั่ห้องแดดแล้วม้อนหนึมอนหนึ่งหรือเบาฮุกเฮี้ยยังยองแดดลุยโยงเฮี้ยเลยยัจรพัฒนาเนื้อก็สร้างอาหารโดยตรับหลับเชียงข่วงพังละลายเลยเอาเอาผ้าถาดมาใส่ไหมผ้าสัตว์ผ้าถาดมาแกะใส่บบกระดามมเออ

งามเลยงามอยู่ได้เนาะม,มาสวยกันไหมยีมหรอวะเออเก็บมาเรียนกันออกมาแล้วเนาะนะเอาบาักเลยเออประมาณสามกิโลกวัาเนาะม่ค่าคนวะนี่เ,ออเดี๋ยว,เอ,วเอาไปนึ่งกันมาเอาตมานึ่งกันเนาะไปนี่ เยอะแยะเลยแบ่งให้พ่อให้แม่พอตู้ไม่ตู้พอปูเม่ยาเนาะหลายหลายคนปรนุนออด้วน,น,นว้าพอยู่บอ,อะไรเพื่ออีสเซนเงินวาเนาะโอ้ยพอดีเนาะกระพริบอีสั้นหนึ่งอะ่ะตู้เชื่อมพิมพ์ยาใส เรียบร้อยเดี๋ยวรอมันสุกเนาะสบายดีสบายดีน้องน่องอ้อันนี้เฮนยังกินเนี่ยออซีนหมูออซีนหมูจะม,มาเขือเนาะจะไปขี้โมด,ดต่ำพอจิ้มไข่มาเพทสไส่อย่างนั้นบอสสาวนี้เทสของของกินพนักงานเนาะวันนี้หมอยใหญ่เลยสิสุกแล้วบอสใส่พักหัง ผักซีกำหงมบัวลงไปเนาะเอาซีหมูจะมาเขือเนาะทุกคนอันนี้น,น้องๆคนเห็ดเมนูนี้กินเข้ากันเอาซีหมูใส่มเขือเขาก็แล้วเรียบร้อยละใส่ผักซีเสี้งหงมบัวใบเข้าไปเนาะเรียบร้อยจะหน่อยห่างให้น้องๆพนักง,ง,งานเพื่อกินเขา้าเข้าเข้าสวยเนาะเข้าเลี้งละเอาเห็ดอันใหม่บางทีกรบปูเขาเข้าสวยจังเนาะ สวยีเห็ดอไรซ้ำกระแซบบทุถุพลมาเบิ่งน้องๆสั่งไก่เข้ามาเนาะไก่ลาดเ้อทุุถุพล้านเฮาใส้ไก่ลาดร้อยเปอร์เซ็นะต์เนาะตัวละกิโลกิโลป,ปายรำดีตัวใหญ่ๆตัวโลอสองร้อยสามเขาได้ไหมโลอสองโลสามทีรำตัวตัวกับตัวโลเนาะโล,ล,ลอ,อิดโลสองไปป,ประมาณนี้ ไฮลาดมุ้งที่สั่งมาประมาณแซวตัวแซวปาตัวน้องคุณครัวแซวอ่ำอันนี้เป็นปลาเคิองป่าน้ำข,ข้นออกบุญก่อนนีน่านเขาใสาป่ปลาเคิงเด้อช่วงนี้ปลาใบใหญ่เนาะปลาขาตลาดเลยไม่ได้ตัวใหญ่ละไอตัวน้อย ป่าตัวน้อยวันนี้ได้มาสีตัวเพื่อนแนนจะเลเป็นตอนซีนออกให้เลยนี่และนี้เป็นตอนดูกเนาะส่วนนี้เป็นข้างในนี่สร้างป่าน้ำแของแล้วก็สร้างไก่เข้ามาเนาะ,ะให้น้องๆคนครัวเรียบร้อยไก่ลาชุดทุคคน โซอยปลาอ่างเครื่องตัต้นย้อ,อ,ยอจังมาเนาะซอยเป็นตนัวน่องไมเ่เบียกหม่ถ้าติดปลาเครื่องจะเป็นเนื้อของขาวและนี่ด้วยทุกคนถ้าเขาถ้าประกันเขาใช้ปลาเครื่องแท่เนาะจะเป็นเนื้อของขาว,วนี้สบายดีเซฟสวมเซฟดม โดยสวัสด er> ีพเรเห็นแล้วนอกคนงามก็ต้องเห็นได้ยังห like ันนี่ซสยดินใส่ใส่จูซสยจูกับสลัดใส่แก่มนบอห้างไว้เนาะมีมือบุญได้ห้างไว้หลายมาปกติสีเอากรสังมาไม่มาชุดเนาอสุดหม่สมือเด้อจากตกงาน ไปจังไายเสียบดมได้ยินข่าวดีบอกส้วงนี้คือว่าวัวอ่านขึ้นเนาะไม่บอกวัวพูดกับบีลูกว่าจะข่าวดีแล้วนะนี่มาบอกข่าวดีเอฟซีในแม่คือพาละเด้เนาะเป็นแม่คนแล้วก็สิได้กับแมนไงแม่นโซสิได้จักปีละเสียบดมจักปีละโซสิได้ลูก สิบป,ปีวันที่เราคอยเนาะคือว่าตุ้ยขึ้นซ้ำดอกตุ้ยขื้นแดงตุ้ยขึ้นพ้อมันวะเส้ยเตรียมเครื่องห่ามเครื่องไว้นนนเนาะมือบุญนแน เ่าต้องได้ห่างไว้กันสลาบ,บทันเกบมาแล้วทันเาดืห่างกาเกี่ยมแม่มมานไปซอกกิน่นมันบอนนะเจ็บดม่อนเจ็บสมถือพานะั้นถือพาจักเดือนแล้วมาบอกเอฟซีดู <c oughs> ถือพาจักเดือนล่ะจกักสัปดาห์จักอาทิตย์บค ไม่อย e ่างกับปจืุรเนาะคือพาแล้วก็มีแต่แนวบัจจอร์เดี๋ยวให้น้องๆคนห่างเครื่องเนาะเอาไปบนีโตเฮากะเรียบร้อยแล้วเนาะพาให้มันเย็นเวลาฮอกเปนหนึ่งนี่มือกล้องเขาซูมมาบึงเวลาฮอกเปนหนึ่งมันจะอ้อยน้อยน้อยมันจะไม่ใช่แบบว่าอ่อนเนาะจกแวบจะเหว่ยเนาะโอ้ชิมุนมาแล้ว h o b b เป็นซิมเป็นส่วนเนาะอ่ะเดี๋ยวลืมสบายดี fc ไม่ทุกคู่ทุกคนเนาะหลังจากที่เด่น้อยดาหายหน้าหายตาไปดนเนาะเขาได้คอยทายคิดลงเขาได้ต่อมาคือนิ่มมนุษย์อว้วนเป็นคนเปิดแก็บมือก็ณปองเฮียนนะคือนิพพานได้กิ่นซ้ำเดี๋ยวเขาจะแบ่งให้ทุกพ่อทุกแม่อย่างเนานะล้วก็ที่เหลือเขากว่าจะแกะแล้ะก็ะ กับไดว้เก็บไว้หักษาไว้พันห้อเลยพันห้อเลยเดี๋ยๆเดี๋ยวขอชิมเดี๋ยเดี๋กล้องสูงมาบุ๋งแล้วแกะมันเนนิเป็นตัวนางใช่ปอยู่เป็นตัวนางแล้วก็อันนี้ก็จะเอื้นตัวอย่าง อ่อนเนาะอ่อนมันบอ,อว้าวชิ้นให้เบิ้งนำแล้วก็สิแ่งให้ตุพ๊พ่อตุ๊แม่หลายๆคนเนาะให้พ่อให้แม่อไอ้เดน้องอ่าได้สี่กิโลเนลิน,น,น่เอาไปมาบ่้มันสามกิโลไปได้สี่กิโลโลละอ่าสี่แสนบอกโลละสี่แสน แกแพ้หรือตัวเมนหนึ่งหอนฮอนอันนี้แล้วกะเข้าใบเกลือแบบตะกี้มน,นุษย์อ้วนผิดเนาะเอาเขา้เาเขาเนียงเป็ี่นป้าเป็นป้า,เ,ปปาเลยตัวแกนี่เขาไปอย่างไรไปทอดเนาะตัวแกนี่เขาไปทอดได้ไปทอดกรอบก็ได้ดอว,ว่าตัวอ่อนนี่เขากับไปทอดกรอบมาแล้วก็มาพัดพัดสมาลาเสีงยงก็ได้เนะาะเบื้องแล้วน้อยชิม้เบิ้งส่วนหนึ่งเนาะ ที่เข่าก็เกลือข่าบก็ได้ขู้ข่าวแข่งหอเลยตอนตอนมนันอ้วนยังน้อยดดน้อยจะแหละให้ให้กินกเกิดใ่น้อยหนึง่งโอ้ใจให้เบนป็นคำสิเลย ให้เป็นป้านเองที่แหล่เพิ่นบักแหงไปบึงคลิปเกา่าย้อนหลังได้เนาะตอนนั้นตอนนั้นโอ๊ท่านได้ถ่ายแล้วบอ๊ะจับวันนี้เขากลับมาถ่ายยูทั้งลังกับยู้านเท่าอีกเนาะมันแจ๊บแล้วอ้นโจโจแพะนี่ น้กเรือหลาย,ลายเยรือหนเบียงแปหแข่งจุบอจุแม่อ้เวยน้องหลาหลายคนเนาะไปกันกินแจวมาสีก่กิโลดีแค่หนิก็มีแจมกักเพชรนำ้ำข้ากันบอ,นอเนาะแจมเพชรจีมเพชรมาแล้วกัคุยเลยอันนี้สร้างตัมมาแตมจังขวง ต้องกินอันนี้มาใหม่มนอนๆแซ่บเดี๋ยวนี้จะละชิ้นส่วนเท่านี้จะแบง่งจะแบงแ่งเดี๋ยวเราก็จะแกะใส่อันกั๊บใส่ผิดไวนะ้เนาะใส่ผิดไว้กินดุนก็นได้ชิ้นี้ก่อนชิ้นี้ก่อนติดใจแกะออกก่อนเนาะ ไปทอดกับแซ่บตัวเรลาอยู่ห้านอาหารจีนก็ต้องมักไปทอดต้องกินอน,นี้มาใหม่ๆวันท้อนแ่บเดี๋ยวนี้วะละชิ้นส่วนเท่านี้จะแบง่งจะแบ่งเดีย๋ยวเราก็จะแกะใส่ตับใส่ฟิดไว้เนาะ ิดไว้กินดุนกันได้ชิมอีกก่อนชิมอีกก่อนติดใจแกนออกก่อนเนาะไปทอดกับแซ่บเลยเสรสาอยู่ห้านอาหารจีนก็ต้องมักไปทอดทอดแล้วก็โหอยฝงม,มาล้าใส่ฮอ,อบีออกก่อนเอ้มตัวแกนี่ดูน้องๆพักกัน กี่ดันเจ้วอะกี่ด่านเ้วก็ได้อันนี้นี่บโบโบ,บ,บมีใส่ทางไงแล้วแดกอก็เริ่มออกเนาะแค่กินละ,ละ่าก็แซ่บทุกคนกินไปน้ำเนาะแดงไปน้ำกินส่วนหนึ่ง เดี๋ยวให้ก็ลืมเก๊ออกไว้หลายเนาะโห้แดดก็เริ่มออกแล้วง้เมื่อกี้ยังห่มอยู่แล้วเข้าไปคาบหนึ่งเลยนะี่แล้วเข้าเศร้าไปเลยม่แรงมนันยุดวันเริ่มเยนมากินของปวดป่นเะด้วย ไดยอมอาลาสาวบุกินอาสากิงยะงาอาสากินแต่เขาพับกับไข่ช่วงนี้กำลังจะด,ดูตอเนาะตอกำลังออกมาซื้ออยู่บ้านเรามือน,นั้นดตน้อยซื้อโลหร่ะกิโลห้าแสนกิโลห้าแสนด้อันนี้ประมาณสี่แสน ขายไปที่แฉมเพราะว่าเขาเอายุกหัางเดีจะได้ราคาถูกมันนี่จะแกะ่จะได้หลากหลายเมนูแชร์ฟิตไว้ได้ดดบันทิศแล้แหละเด้ข้อบอญทิศหนึ่งแชร์ฟิตไว้ได้เนาะ แบงให้พอ่อให้แม่เนาะเป็นจุ่มกันอู้ได้หลายเติบสั่งกันด้วยชิ้นฝัองงามนีแบ่งเป็นจุ่มเลยเดี๋ยวเอากับโฟมกับอย่างมาใส่แลแดด้วก็แบ่งคุณเนาะป้าทูคนาป้าขุบคุแต่ว่าตอนเขาไว้หนึ่งงามกว่าเนานะแม่ เดี๋ยวดาดน้อยขอตัวไปแบ่งอย่างเรียบร้อยกันเนาะแล้วก็ที่เลือก็จะแกะเช็กกองเชีงยงไว้เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศรอบร้อมพนให้เอฟซีทุกคนเด้เบื่อพ่อพอได้ถ่ายบรรยากาศ้านให้เบื่งดนแล้วเนาะช่วงนี้้านเขากำลังปับปกก๊บปลูกปัวแปลงไม้เนาะเขาก็อันนี้ตู้กลกางน้ำโซนวังลาซาเขาก็จะ ม á, ุงเป็นนหยาคาเนาะทุก <t> ทุกคนเพื่อต้นสวยเฮาก็สามารถลงไปนังได้เนาะอากาศสวสายเนาะส่วนเป็นฟังนี้มาเขาเห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะเอฟซีทุกคนตอนสวยก็สามารถนังได้เนาะลูกค้าดูทุกคนเพราะว่าเขาจะมุงหยจะห่มเลยแหละ อากาศกเยนมีพาลมอย่างไห้เนาะขอบริการเชิญเด้อยินดีต้อนรับสวนอาหารวังลาซาหรือพอพลิงเกานัดเดียงพอเดี๋ยวนี้่วนนี้เดาน้อยเป็นมาเป็ดซื้อสวนอาหารวังลาซาและนะ้วเนาะพาลูกพาหลานมาเรือป่าเนาะอุน้ปนปลาคับเนาะสวนอาหารวังลาซาหรือพอพลิงเกายินด,ดีต้อนรับลูกค้าทุกๆุกคนเด้อเดี๋ยวคลิปนี้เราจะวัดน,นี้กอนเนาะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ອັນນ້ອຍແນ່ເດີ້ຂອບໃ FC ທຸກໆຄາມັບສົນນ